หลายคนมักจะพูดว่า มาถึงปีใหม่แล้วสิ่งเก่าๆที่ผ่านมาก็ขอให้เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว และเตรียมชีวิตของเราต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในปีใหม่ เช่นเดียวกันกับชีวิตคริสเตียนครับ เมื่อเราตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นผู้ที่ถูกสร้างใหม่แล้ว ในพระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อที่17บัญญัติไปว่า ฉะนั้นถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดที่เก่าๆก็ล่วงไปนี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น
ด้วยความเชื่อนี้ทำให้เรา กลับคืนดี กับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ความเชื่อที่ว่า องค์พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์และฟื้นพระชนม์เพื่อเราทุกๆคน ช่วงเวลานี้หลายคนกำลังตั้งเป้าหมาย ที่จะ ทำอะไรหลายๆอย่างในปีใหม่ พระเยซูคริสต์ก็ทรงมีเป้าหมายเช่นเดียวกับเราในตอนนี้ พระองค์ทรงตั้งเป้าหมาย เพื่อให้เราทุกๆคนนั้น ได้รับความรอด พระเยซูคริสต์มีเป้าหมายไม่ใช่เพื่อตัวของพระองค์เอง แต่เพื่อเราทุกๆคน เพราะฉะนั้นครับปีใหม่นี้ อยากให้ทุกๆคนนั้น ตั้งเป้าหมายที่จะมีชีวิต อยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ ตั้งเป้าหมาย ไม่ใช่เพื่อตัวของเราเอง แต่เพื่อองค์พระเยซูคริสต์ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใด ไม่ว่าเราจะทำงานอยู่ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนงาน ไม่ว่าเราจะ เรียนหนังสืออยู่ หรือว่าเรากำลังดูแลครอบครัวของเราอยู่ ขอให้ทุกๆสิ่งที่เราทำนั้น มีเป้าหมายเพื่อองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้พระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ แล้วเราเจอกันอีกครั้งในปีหน้าครับผมขอพระเจ้าอวยพรครับ